อันนี้คือร้านอะไรร้านนวดเหรอ โอ้ย
เฮ้ยถ่ายตรงนู้นเลยอันนี้วันของคุณเลยล่ะ
ถ่ายนู่นเลย
ลองติดไว้เลยไปดูดิเขาปิดเปล่า
เออเดี๋ยวเลยเฮ้ยจริงๆไม่ต้องติดไวเลสก็ได้นะก็คมอยู่นะ
ฮะ
เสียงมันก็ดีอยู่
ไม่ควรจะได้ชัดเนี่ย หรือว่าคุณจะไหว้ศาลขอพรอะไรวะ
โอ้ยไม่ต้องขอหรอก
ขอพรให้พี่ยูไม่ลงมาตอนไหน
เฮ้ยไม่ต้องพูด
เพราะวันนั้นเขาลงมาตรงนี้นี่ใช่ป่ะวันที่เรามาเดินเข้าตรงนี้เดินออกมาเมินมันอีก ไอ้จอร์ดี้อยู่วะเนี่ย
ไม่อยู่เปิดเดี๋ยวว่าลงเปิดปะ
เปิดแต่ไม่มีคน
เปิดแต่ไม่มีคน พี่เข้มมา
ไหนหมดปิดเทอมแล้วมันก็เงียบอย่างเงี้ย
ฮะ ได้
สวัสดีครับ
หยุดเปล่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพาลูกน้องมามอบตัวหน่อยครับ
แล้วลูกพี่ไม่อยู่มั้งใส่ไปวิ่งแล้วมั้ง
พี่เข้มไปวิ่งเหรอ อยู่นี่อ่ะเข้ม
อ่า
เข้ม เข้มเพื่อน
เพื่อน
น้องเข้ม
แอบกตัญญู มาทำไมวะเนี่ย
มากินข้าวไง
ร้องมาร้านอื่นมีเยอะแยะ
มีอะไร ร้านอื่นคนเยอะ
ที่นี่ไม่มีคนเลยมา
ก็เลยมากินเนี่ยแหละ
ร้านอื่นคนเพียบเลยอันนี้คือพักเบรกอยู่ป่ะครับ
โอ้
ไม่มีคน
อ๋อนึกว่าเบรกครัวตอนบ่ายอ่ะ
แล้วเนี่ย หมูกรอบเนี่ยตั้งแต่เมื่อเช้าวะ
เมื่อวานไอ้ของยาว
ไม่ยุบเลย
ไม่ทอดไปเยอะ
คุณทอดไว้ก็อยู่ไงก็อย่างนั้น
อ๋อ
ก็เขาบอกอยู่ไม่มีคน
อันนี้งานโชว์งานสตาฟไว้เหรอเนี่ยโอ้ย
หล่อเลยสิ้นไว้
ได้ข่าวซีกัน
ใคร
เนี่ยซีกันเหรอ
เราซีกัน
มึงใครเนี่ย
สนิทกันดิ
โอ้โห
ได้ข่าวคุณซีกันเหรอเนี่ย
ไม่ได้ซีครับไม่อยากรู้จักมันเลย
ไม่เราสนิทกัน
ได้ข่าวว่าคุณเล่นผมมาเยอะเลยเหรอ
ไม่ใช่ได้ข่าวว่าคุณคิดถึงผมจะเดินเข้าไปหาผมในออฟฟิศเก่าผมเลยเหรอ
อันนี้เรื่องจริงไหมฮะ
และให้คนอื่นวิดีโอคอลหาผมอะ
อันนี้เรื่องจริงไหมฮะ
จริงไหมจริงไหมคุณแก้ต่างได้นะถ้าไม่จริงอ่ะ
คิดถึง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมเจ็บตีนแล้วเมื่อกี้เดินเตะหมูกรอบ โอ้ยแม่งเข้าเล็บเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย ผมกรอบแข็งขนาดนั้นเลย
อันนี้คือคุณคิดถึงเขา
ครับ ไม่ค่อยได้เจอไงแต่ก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมาก็ได้
อ๋อ
เหมือนเขาเล่าว่าเขาจะมาพักเบรกหาคุณบ่อยมากทั้งวัน
เขาอ่ะเนี่ยน้อง
ช่วงที่เขาทำงานอยู่ที่นี่
เปล่าเขาหมดใจแล้วไงเขาไม่อยากทำงานไง
เดือนหน้า
แหมได้เที่ยวใหญ่เลยนะ
ใช่ป่ะหมดใจแล้วก็แม่งไม่อยากเดินมาบทแม่งเหนื่อยชิบหาย
ไม่
นี่
เฮ้ยบ่นเลยเหรอบ่นงั้นเลยเหรอ
ไม่ได้บ่น
มานั่ง
มึงรู้ว่ามึงบ่นผิดเนี่ยไม่ใช่เจ้านายมึงตอนนั้นน่ะ
โอ๊ยถ้าบอกเจ้านายเขาฟังที่ไหนล่ะ
มานั่งบ่นอยู่
กินข้าว
นั่งบ่นกับไอ้มีนไงไอ้มีนบอกเหนื่อยพี่โอ้โหทำงาน
นี่เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้านี่
แล้วมีเป็นไง
ไอ้มีนก็ไปพร้อมไง
เอาไปแล้วเหรอ
ไปพร้อมกันเลย
ตามกันไป
ตามกันไป
ได้ข่าวคือที่เนี่ยเป็นร้านอาหารตามสั่งด้วยแต่ว่าคุณสั่งที่อื่นมากิน
ก็หมูกรอบก็สั่งกับที่อื่นมาเหมือนกัน
ตอน
ไอ้เลยไอ้ร้านไอ้ชุนอะไรสักอย่างไอ้ชุนอะไรสักอย่าง
อ๋อ ร้านผมเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
โอ้ยไม่ใช่
โอ้ย
โอ้ย
นะ
ร้านเขาไม่มีส่งออกไปที่ไหน
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
พอออกจากหน้าร้านก็บูด
อ๋อ
ใช่
แล้วไปไหนได้
ออกจากร้าน59นิ่มเลย
กูก็ว่าทำไมเปิดตู้เย็นมาแม่งมีแต่หมูกรอบอ๋อไปแช่ไว้ขายไม่หมดใช่ป่ะ
จะ
ไม่ถามเราหรือถามพ่อเราอะ ลองถามดีๆนะ
ประเด็นนะ ประเด็นนะคือไอ้คำถามเนี้ยดูปริมาณร้านคุณไม่น่าถามใครอะ
แล้วประเด็นนะอันนี้ยังไม่หมดนะทอดไว้อีกแล้วดูดิ
ไม่เขาขายเยอะเขาขายทั้งคืนนะ24 ชั่วโมงวันร้านนี้
ไม่
เปล่ามันขายไม่ดีก็อยู่เท่านี้แหละ ไม่หมดสักทีมันเงียบ
ปิดกี่โมงแล้วเนี่ย
วันนี้อ่ะวันนี้น่าปิดเที่ยงคืน
เอาลากหน่อยหมู
ทำไมอ่ะ
แล้ว
กรอบเยอะ
เหลือเยอะ
ก็ดูคุณทอดไปไม่ดูปริมาณผู้คนเลยอะ
แม่งสั่งเท่าเดิมขายไม่ได้เลย ไปไหนกันหมดก็ไม่รู้
ไปไหนเขาบอกก็ไม่รู้
ไม่โรงเรียนปิดเทอมไง
ตัดพอ
เขาปิดเทอมหรือเปล่า
ปิดเทอมปิดเทอมปิดเทอม
เออ
มาสองอ่ะมาก็ไม่ได้สั่งข้าวนะมานั่งเล่นกันนะ
อ้าวมานั่งเล่นกันอีก
อ๋อมาพักแบบรอรถเมล์ป่ะ
นั่งเล่นกัน
เออเขารอรถเมล์
รอรถกลับบ้านเลยป่ะ
รอ
มานั่งเฉยๆน่ะนั่งเสร็จแล้วก็ไป
นั่งเฉยๆแล้วก็ไป
มานั่งเฉยๆก็ไป
มันไม่ที่พักพิงอ่ะ
เหมือนไปที่พักพิง
เหนื่อยชิบหายเลยวันๆต้องเจอกับอะไรไม่รู้แต่คุณเนี่ยครึ่งชั่วโมงกันเนี่ยมีอยู่สองคนมาก็ไม่ได้สั่งข้าวกูด้วย มานั่งขาเนี่ยก็เด็กอยู่นั่นน่ะ
อ๋อสั่งแล้ว
สั่งไปแล้ว
นี่ปักปั๊มเขานี่เขาสั่งแล้ว
โอ้ยนี่ปักปั๊มลูกค้าเนี่ยปักปั๊มลูกค้าเนี่ย
โอ้ย
ฟ้องไหมฟ้องไหมพี่มีทนายอยู่
โอ้โห
สั่งกี่จานอ่ะจานเดียว
โอ้โหแป๊บนึงนะเมื่อกี้คุณบอกว่าอะไรนะ
ฟ้องทนายไหม
โอ้โหแล้วทนายกูรั่วพอๆกับเขาเลย ไอ้เหี้ย
เผลอๆหมูกรอบติดคุก
ก็ชีวิตกูต้องเจอแต่ผู้คนประมาณเนี้ย
ถ้าตอนนี้หมูกรอบติดคุกได้นะเพราะเยอะมากเลยอ่ะตอนนี้
โอ้โหนี่นอกจากเงินเฟ้อแล้วหมูกรอบเฟ้อด้วยเนี่ยร้านนี้
หรือว่าเราจะไม่สั่งแล้วนั่งเฉยๆคุยกัน
เออได้ไหมมันลองมานั่งสัมภาษณ์กันไหม
แล้วถ้าผมไม่สั่งได้ไหมแล้วนั่งคุยเล่นได้ไหม
แล้วแบบ นั่งคุยเล่นกันดีกว่า
อันนี้ก็ไม่ผิด
อันนี้ก็ไม่ผิด
นั่งไป
เหมือนเป็นรายการสัมภาษณ์ชีวิตมันดูเท่ด้วยนะ
อยากทำอะไรก็ทำอ่ะ
อยากทำอะไรก็ทำนี่ล่าสุดออกกู๊ดเดย์นี่ใช่ไหม
โอ้
พี่โคดี้มาสัมภาษณ์นะ
ออกกูดีเลยเหรอ
จริงเหรอ
ช่องไหนอ่ะเฮ้ยไม่รู้จักเลย
โอ้
แต่บางกอกเซียก้างเดียวเลย
นี่ แล้วเขาก็มาเกลียดช่องนี้
เนี่ยแล้วคนก็มาด่าพวกกู แล้วคุณก็รอด
เขามาเขาจะมาขอนะว่ามาขอถ่ายนะบางช่องแม่งไม่ขอเลย
ไม่ขอสิก็เดินเข้ามาอย่างงี้
เดินเข้ามาเลย
ไม่เขามีกองใหญ่มีโปรดิวเซอร์มีไฟ
ใช่ก็ต้องขอ
มาสามคนเหมือนกัน
อ๋อแสดงว่าต้องเปลี่ยนวิธีการทำงานแล้ว โอ้ยยังไม่ได้กินเลยเนี่ยคุณได้ไปหลายตับแล้วเนี่ย
เอายังไงอ่ะ
กินอะไรดีกินอะไรดีอ่ะเหมือนผมไม่เคยมาก็ได้กินอะไรดีคุณแนะนำผม
แป๊บนึงคือตอนนี้ยืนผมไม่เริ่มไม่มันคุณทำเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยทำอยู่คนเดียวอ่ะทั้งร้าน
อันนั้นใครอ่ะ
ลูกน้องลูกจ้างจ้างมา
โอ้โห
ทำไมหน้าเหมือนกันเลย
แค่ไม่มีหนวดแค่นี้
ตอนแรก
อ๋อ
จ้างพม่ามา
เออ
บอกไม่ไหวงานสบายเกินพี่ไม่มีอะไรทำ
งานสบายเกิน
งานสบายเกินไม่ส่งค่าตัว
งานสบายเกินมันบอกไม่คุ้มผมสงสารก็เลยออก
โอ้โหเป็นเจ้าของธุรกิจที่ทำงานจนลูกจ้างสงสาร
พี่ไม่ได้ขายเลยวันๆขายได้10 กว่าจานนะ
อ๋อ
แย่เลย
เอ้าได้ยินขนาดนี้แล้วก็
กลับไหม
กลับละกัน
อ่ะไหนๆก็มาแล้วก็มานั่งเล่นก็ยังดีไม่ต้องกินข้าวหรอก
เฮ้ยแล้วตาเศร้าจัดเลย
เออทำไมตาเศร้าอ่ะ
คิดถึงไอ้เทสเหรอ
ครับ บอกว่ามาบ่นมันก็ว่าเหนื่อย
เออ
ทำงานที่ไหนก็เหนื่อยหมดแล้ว
ลูกพี่ ใช่บอกลูกพี่มันเดินลงมามันบอกพี่คนดีๆทำไมพี่เอาออกอ่ะแหมคุณยังไม่รู้คุณยังไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดี
นี่
เรื่องจริงปะเนี่ย
อ้าว
เดี๋ยวจะไปเคลียร์เลย
ผมจะโกหกทำไมอ่ะวันนี้ไม่มีใครมาเลยเนี่ย
ปิดไปแล้วมั้งออฟฟิศ
น่าจะปิดแล้วแหละ
ไม่รู้กินอะไรทำให้กินหน่อยได้ไหม
ได้ผมจัดให้หมูกรอบผัดน้ำจิ้มสุกี้ไง
ไอ้อันนี้มันโพยคนอื่น
นี่ค่ะไข่ระเบิดเขายังไม่เคยกิน
เฮ้ย
เอา
แนะนำซีซัวไง
มึงอย่าไปเถียงก็อย่าไปเถียงก็เนี่ยเห็นนะ
ร้านกูขายหมูกรอบมึงให้กินไข่ระเบิดหมูสับมึงบ้าหรือเปล่า
วันนั้นสั่งข้าวมาสั่งมาจากร้านอื่นไข่ระเบิดกำลังจะหิ้วเข้าไปมึงสั่งอะไรมาร้านกูก็มีมึงไม่สั่งร้านกู
เออ
แล้วก็
อันนี้มันดูถูกอ่ะ
ทำให้เลย ทำ
อ๋อมันเดินผ่านหน้าร้านมันดูถูกกันไม่ได้
เออ เอาข้าวร้านอื่นมาอย่างเงี้ยมึงไปกินข้าวมันไก่กูไม่ว่านะเว้ย
ถูกต้อง
เพราะว่ากูฝากซื้อด้วย
ไอ้มึงไปเอาไข่ระเบิดร้านอื่นมาแล้วก็มาเดินผ่านหน้าร้านกูอย่างเงี้ยมันทำไม่ถูกไง
ไม่เช็คของเช็คเสร็จปุ๊บทำให้เลย
อ๋อคือแบบทำย้อนขึ้นไปอีกให้รู้เลยว่า
ร้านกูก็มี
กูก็แน่เหมือนกัน
มึงไปสั่งร้านอื่นมาเท่าไหร่ร้านนั้นเท่าไหร่
80 90
เนี่ย
ร้านกูอะ
100 กว่ามั้ง
กูขายอะไรเนี่ย
เอาตรงนะหมูกรอบไม่ใช่หรอกเหมือนลากไอเนี่ยมาให้เนี่ยด่า เอางี้ไม่รู้กินอะไรไอเนี่ยน่าสนใจเมื่อกี้อะไรก็ได้แต่ว่าผมขอเมื่อกี้ไอระเบิดอะไรอะ
หมูกรอบน้ำจิ้มสุกี้ฮะ
ไข่ระเบิด
ไข่ระเบิด
ได้
ไข่ระเบิด
ได้ไหม
ได้ผมจัดให้ วันนี้ปิดแล้วครับ
ไม่
หยอก
แล้วไปจริง
เห็นลูกค้าคุณ
ตกใจไม่ค่อยได้คุยกับลูกค้า
เดี๋ยวดูเขาสับดินี่คือแบบว่าใช้หมดนะที่เขาสับนี่คือใช้หมดนะ
ใช้หมด
อ๋อมีหน้าที่สับหมูอย่างเดียวเหรอ
สับหมูอย่างเดียวแต่ว่าเวลาพ่อไปพักก็จะมาผัดบ้างอะไรบ้างทำเป็นหลายอย่างแต่พอคนเยอะๆจะเริ่มไปวิ่งแล้ว
อ๋อ
<laughs> รู้เยอะ สุกี้หมูกรอบ นี่อันนี้ก็กะเพราปะ โคบิเกลือนี่โคบิเกลือนี่กะหรี่
โหแสดงว่าวันหนึ่งขายเยอะมาก
โอ้โหดูดิ
ตรอกหมูกรอบครับเปิดมาได้กี่ปีครับคุณเข้มครับ
10 กว่าปีมั้ง
10 กว่าปี
เกิน
15
ประมาณ
ตรอกหมูกรอบป้าติ๋วเปิดมาแล้ว15 ปีนะครับ เมนูหลักๆที่นี่คือหมูกรอบนะครับกะเพราหมูกรอบผัดหมื่นลี้แล้วก็ผัดผงกะหรี่หมูกรอบแล้วก็ซุกี้หมูกรอบ นะครับแล้วที่นี่ถูกสับโดยคุณเข้มเป็นมือสับที่ผมบอกเลยว่าคนทานนั้นได้ทานหมูกรอบชิ้นที่พอดีคำพร้อมนิ้วที่พอดีมือ
เปิดมา15 ปี นิ้วเหลือ5แต่ผมชอบร้านนี้มีเมนูนี้ไอ้นี่ใช่ไหมข้าวผัดมันกุ้ง
ข้าวผัดมันกุ้ง
พอมาสั่งปุ๊บคำแรกที่เขาเคลมเลยมันปลอมนะ ใช่ไหมพี่เข้มข้าวผัดมันกุ้งนี่มันกุ้งปลอมใช่ไหม
ใช่มันกุ้งปลอม
เป็นมันกุ้งปลอมคือต้องบอกไว้ก่อนไม่โกหกลูกค้า
ไม่โกหกลูกค้า
ก็คือเขาจะ
อ๋อแจ้งเลย
แจ้งเลย
หมูกรอบปลอมนะเอ๊ะ
แจ้งเลย
เฮ้ย
มันกุ้งปลอมนะครับ
มันกุ้งปลอม
ผมว่าโกหกผมบ้างก็ได้ <laughs> ปกติเขาจะโวยวายกว่านี้นะแต่พอรู้ว่ามีกล้องเขาจะแบบดูนุ่มนวลเขาเป็นคนน่ารักแบบดูเป็นคนน่ารัก
ใช่เขาสำรวม ใช่เขาทำตัวอย่างนี้แหละ
ก็คือกะเจ้าชู้อ่ะออกไม่กี่รายการอ่ะ
อุ้ยอย่าพูดงั้นดิไปกินข้าวกับผู้หญิงปะวันนั้นอะตลาดภูอะไรนะ
อันนี้306
นี่
นี่
<laughs> ทำงาน
ขานออเดอร์ ขานออเดอร์
คุยไม่คุยไม่คุยเรื่องนี้ไม่คุยไม่คุย
ไม่คุยเรื่องอื่นไม่คุยเรื่องอื่นแล้วหมูกรอบที่เห็นงวดๆมาเนี่ยเติมมาอีกแล้วนะครับ
ไม่คุยเรื่องส่วนตัว มาอีกแล้วเนี่ยดูดิ
หมูกรอบเนี่ยเติมมาอีกแล้ว
โอ้
ร้อนหลังไหมฮะร้อนหลังไหมฮะพ่อ
โห
นี่ครับ
บอกเฮ้ยมาแป๊บเดียวลูกค้าเต็มร้านเลยเว้ย
นี่คลิปยังไม่อัพนะครับนี่ขนาดถ่ายปุ๊บลูกค้ามาเต็ม
แค่ถ่ายนะ
ตอนแรกเห็นนะไม่มีลูกค้านะ
นี่ดูตอนนี้
ลูกค้านะ
มายังไง
พอเรามาปุ๊บนี่คลิปยังไม่อัพคนเต็มร้านเลยฮะ
เดี๋ยวรอคลิปอัพ
เงียบ
คลิปหายเบิร์ด
ตอนนี้คุณเข้ม
นี่ตักข้าว
ไม่คุยนะครับไม่คุยเพื่อคุณภาพของอาหารที่ดีให้ลูกค้านะครับตอนนี้ไม่คุยนะครับ
ครับผม
เพื่อที่จะตักหมูซุกี้ครับ
นี่
ตักละหนึ่งครับออกนอกจานนะเล่นมุก
ปึ๊บ
อันนี้ผมขอ70นะ
ป้าติ๋มป้าติ๋ม ไอชิ้นนี้ใหญ่ไปมันจะไอ้นั่น
อันนี้ติ๋มติ๋มไม่ใช่ติ๋มเดี๋ยวโดนเขาอีก
ติ๋ว
ติ๋วติ๋ว
ติ๋วติ๋วอันนี้ติ๋วขอ
อันนี้
ติ๋วขอ120นะจานนี้นะ ไข่เจียวไปหน่อยเนาะ ไข่เจียวเนาะ โอเคโอเค
อ๋อรอแม่เขาเหรอ
ระหว่างที่คนนี้ทำเป็นข้าวแกงใช่ไหมพ่อตะโกนมาเฮ้ยเหมือนเปล่าเหมือนเปล่าทำเหมือนเปล่า พ่อเช็คงานพ่อเช็คงาน
โปรเจกต์งาน แม่งมีอยู่วันหนึ่งหิวข้าวมากแล้วแบบออกมากินข้าวก่อนสั่งข้าวไว้บอกแป๊บนึงคนเยอะครึ่งชั่วโมงเดินออกมาโอ้ลืม <laughs> โทษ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 มึงหาตักกินไปก่อนเลยมีอะไรมึงตักไปก่อนเลย
ขอข้าวน้อยนะของผม
เหมือนไม่ได้ยินเหมือนไม่ได้ยิน
กดตีนปะ
อันนี้โต๊ะอื่นแน่เลย
ใช่ใช่ของเขาอยู่
ต้องเดิน
อ๋อ
ขอข้าวน้อยนะ
จ้า
สามเลยนะข้าวน้อยสามเลย
จ้า
โอเคเอา ผงกะหรี่บวกกะเพราหมูสับได้ไหม
นี่
นี่
ธรรมดา
สั่งพ่อ
สั่งพ่อสั่งพ่อโอ้ถึงว่าทำไมชอบเทสอกตัญญูพอกัน
อย่าด่าเทส
อยู่ด้วยกันได้
ไม่ทำงานเขาเป็นระบบทำงานเขา
พอๆกัน
อ๋อ
อันนี้คือระบบ
นี่
อุ้ยออเดอร์เข้าทั้งวันนะครับตอนนี้นะครับ
เขาทั้งวันช่วงบ่ายๆเที่ยงๆนี่เขาไม่คุยด้วยเลยนะ
ตอนนี้ ไม่คุยครับตอนนี้เขากำลังรันอยู่นี่ฮะเวลาเขาทำงานเขาจะจริงจังมากนะครับนี่คือ
เพราะว่าคนเยอะมาก
ลักษณะนิสัยของคนที่จะประสบความสำเร็จ
ครับ
ในระดับประเทศนะครับ
เมื่อกี้กูนึกว่ามึงพูดถึงแพนด้านะอันนี้เป็นลักษณะนิสัยของ น้องที่อยู่ กับอากาศร้อนมาสักประมาณ6 เดือน แล้วเริ่มปรับตัวได้เขาจะนิ่งแล้วก็
ไม่ใช่ครับ นี่คือนิสัยที่ควรเอาไปเยี่ยงอย่างสำหรับคนที่อยากประสบความสำเร็จในยุคนี้นะ
ขึงขัง
อืม
ครับนี่คือไม่คุยเล่น
อืม
ไม่โอ้โหแล้วดูยกหมูกรอบครับนี่ครับไม่ยิ้มนะตอนยกหมูกรอบไม่ยิ้มนะครับ
ไม่ยิ้มไม่ยิ้มยิ้มไม่ได้ฮะ
ยิ้มไม่ได้นะฮะ
ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกโอ้ย คนยกหมูกรอบไม่ยิ้มก็ไม่แปลก
แล้วดูวิธีการสับดูท่ายืนครับ
นี่โอ้โหนี่ขามั่น
ขาต้องถ่างนิดนึงเพื่อที่
นี่
ไอ้ดำๆนั่นรอยเบาหวานป่ะ
จะ
โคตรเหี้ยเลย
ถ้ายิ้มอย่างเงี้ยเหมือนใช่เลย
โคตรเหี้ยเลย
ไม่ได้ยิ้มแบบชอบใจหันมา
ใช่แน่
ใช่ใช่
แล้วพ่อผัดแบบไฟลุกฟูฟูฟู
และเรา
ผมไม่ได้ยกหมูกรอบ พ่อเรื่องคุยเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เออ
หลังจากนี้ครับอยากให้คุณผู้ชมได้ดูฟุตเทจการผัดเต็มๆไปครับ
เปล่า นี่
ไม่อยากกินอันเนี้ยอยากกินแบบ เราต้องทำให้มันเหลืองก่อน
มันจะได้เข้ากับน้ำจิ้มสุกี้
อ๋อครับ
ไม่งั้นมันก็ไม่เข้ากับน้ำจิ้มสุกี้
แต่เมนูพวกนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเมนูเหมือนเรากินข้าวหลังมอนะ
ใช่
กินข้าวหลังมหาลัยทุกอันเลยมันจะมีเมนูอะไรก็ได้ที่แบบสามารถแบบน้าอยากกินอันเนี้ยอยากกินหมูกรอบผงกะหรี่อยากกินอะไรที่มันแปลกๆอ่ะ
เนี่ยหลังมอนี่นะเด็กๆนะจุดเริ่มต้นนี่ของไอ้เด็กคณะวิทย์กีนะ
ใช่ไหมใช่ไหมครับ อ่า
ตังแปลกๆมาเล่นนะ
เพราะเมื่อก่อนตอนผมเรียนผมก็สั่งแปลกๆบางทีอยากกินอะไรแปลก
เออ อยากกินอะไรอ่ะแกสั่งอันนั้นอ่ะ
ๆใช่ครับใช่ครับ
เออแล้วก็ตอกหมูกรอบเด็กก็วิทย์พวกวิกกีนะเด็กมหาลัยเนี่ยเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ร้านตอกอยู่ร้านตอก
อ่า คือเด็กนักศึกษาเป็นคนตั้งให้
เอออยู่ที่ไหนอยู่ไหนอยู่ร้านตอกเร็วเร็วเร็วตอกตอก เมื่อก่อนนักศึกษานี่ก็ตั้งอย่างเงี้ย
นี่เหรอโห
มันจะเข้ากันเลย นี่ใช่ไหม
ครับ
จะเข้ากันเป๊ะเลย
กี่ปีแล้วก็ร้านนี้
จะเมื่อก่อนเป็นรถเข็น
อ๋อเมื่อก่อนพ่อเป็นรถเข็นเมื่อก่อน
ใช่ขายเป็นรถเข็นอยู่ข้างนอกก็นานแล้วตอนขายเป็นรถเข็นก่อนจะมาอยู่ในร้านก็ประมาณ5 ปี 6 ปีมั้งเข้าอยู่ในร้าน
แต่รถเข็นน่ะผมว่าเป็น10แล้วนะ
ใช่ รถเข็นตั้งแต่ลูกสาวตัวเล็กๆ
อ่าโอ้ยเกิน20แล้วอย่างงี้เกิน20
ตั้งแต่ อืม
แล้วชื่อตองหมูกรอบเป็นนักศึกษาตั้งนะนักศึกษาเด็กพ่อเขาป่ะ
เกิน นักศึกษาตั้ง เออไม่แน่ว่ะอาจจะใช่กูเริ่มไม่มั่นใจแล้วอย่างเงี้ย
5 ปี 6 ปีมั้ง รถเข็นนะผมว่าเป็น10แล้ว
จานเท่าไหร่วะเนี่ยอย่างงี้
อันนี้150ค่ะก็มีไข่ดาวด้วยเป็น160
150นะ 160โอ้โหแต่มันก็เยอะนะเนี่ย
ก็อิ่มเป็นอาทิตย์อ่ะใช่ป่ะกิน
ใช่ค่ะกินสองมื้อ
เป็นอาทิตย์อ่ะ
สุดยอดคุณพ่อ
เนี่ย น่ากินอ่ะ
ต้องสั่งไงเนี่ย
อยากกินอะไรก็บวกเลยค่ะพี่
บวกเอาเลยใช่ไหม
แบบกรอบกะหรี่บวกหมูชิ้นสุกี้บวกกะเพราหมูสับได้เลยค่ะ
ใช่ ผมว่า
หลังๆผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วแม่งเริ่มเป็นข้าวราดแกงแล้วร้านผมอะ แม่งสั่งไปเนี่ยบวกนั้นบวกนี่
บวกจนมึนอ่ะ
บวกจนมึน
จริงเหรออ๋อแสดงว่ามีคนสั่งนี้อยู่แล้วถูกป่ะ
มีครับมีบวกจนมึน อยากตามสั่งเป็นข้าวราดแกงทุกวัน
ผมถามแล้วพ่อบอกว่าผมถามว่าใช่แบบ feel แบบร้านหลังมหาลัยไหมแกบอกว่าใช่เลย
ใช่เลยนะ
เด็กอยากกินอะไรมาก็ทำให้หมดคือมึงอยากกินพี่เลนยังไงก็ได้มาเลยกูรับมือได้หมด
กูได้กูทำได้
เนี่ย
เฮีย น่าอร่อยว่ะ
เด็กมันกินแปลก
บางทีแบบมันเบื่อเนาะกินทุกวันเราก็อยากแบบผสมกันแบบแปลกๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างผมชอบกินไข่ดาวกรอบๆพี่เข้มแม่งก็ไล่ไปทอดเอง
อ๋อก็คือพวกกันอะ
มึงไปทอดเลยไปกูไม่ว่างเป็นไง
อันนี้ได้ feel ตัวผัดน้ำจิ้มสุกี้
ได้นะ
จะบอกว่าอร่อยเวอร์วังอะไรไม่แต่ว่ากูว่าสนุก ร้าน
เออ
ดี
ตำนานอะว่างั้นเถอะที่เนี่ยอ๋ออันนี้เป็นหมูชิ้นนี่
หมูชิ้น
ใช่หมูชิ้น
ได้เลยใช่ไหมกับสุกี้อ่ะ
เพราะว่าน้ำจิ้มสุกี้จะตรงหวาน
สุกี้พ่อ
ซุกี้
อันนี้อร่อย
กะหรี่
อันนี้คือ
หมูกรอบ
กะหรี่หมูกรอบ
หมูกะหรี่เหรอ
เหลือนี่เหรออะไรก็ได้อะนะ
มันจะหอมนะ
มา
แต่ได้แค่จานเดียว
เนี่ยเด็กมาตักข้าวเลยเห็นป่ะถ้าไม่อิ่มตักข้าวเลย
เออ
แล้วใจดีเห็นป่ะ
นี่ดี
แกงกะหรี่หมูกรอบ
กะหรี่ใช่ไหมแม่งขวัญใจเลย
แกงกะหรี่หมูกรอบ
ผมให้อันนี้ top 3เลยกะหรี่หมูกรอบ
ดีนี่
กินยังไงก็อยู่
กะเพราอ๋อนี่กะเพราหมูสับ
กะเพราหมูสับอ่ะ
อันนี้คืออะไรฮะ
นี่
ไข่ระเบิด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาง่ายๆอย่างเงี้ยเลยเหรอ
เฮ้ยเอาอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย มึงเอาง่ายๆอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ง่ายป่ะก็อันนี้แหละ
ก็คือ
คือไม่ใส่ใบกะเพราอ่ะไข่ระเบิด
ตอนแรกจะบอกว่าเซอร์ไพรส์ตอนนี้เปลี่ยนเป็นคำว่าตกใจเลย ผวา โอ้มันตั้งผวาเลยอ่ะ
นะ
โอ้อันนี้ใส่เป็นไข่ดาว
ไข่ดาว
กับ
on top ด้วยหมูผัดพริก
หมูผัดพริก on top เข้าไปนะครับเป็นหมูระเบิดประมาณนี้
ครับ เขาเรียกว่าไข่ระเบิดดีกว่าไข่ระเบิด
ไข่ระเบิดไข่ระเบิด
กูกินกะเพราวันดีละ เหลือจานป่ะ
คือมันครบทุกอย่างเลยอ่ะ
มึงสั่งอะไรไป
สำหรับแบบว่าอยู่หลังมหาลัยอ่ะ
ใช่คือร้านหลังมอเนอะ
มันใช่หมดทุกอย่างมันแบบได้
ใช่ใช่
feel มาก
แต่มันก็หนีกะเพรา
มันหนีกะเพราอีกอะ
หนีกะเพรา
จริงเหรอ ด้วยความที่รู้จักคนขับนะครับก็ยืนแดกไม่ตรงนี้แหละครับ ไม่เพราะลูกค้ากำลังเยอะด้วย
พ่อบอกนั่งง่วงอยู่ตั้งนานพวกมึงมาคนเพียบเลย
เนี่ยเมื่อกี้พักเบรกนิดหน่อยรอ
พักเบรก
ช่วง5 นาที
ชั้นเข่าแล้วน่าจะเบรกเกิน 5นาทีเกิน5 นาทีเบรกเป็นชั่วโมง
5 นาทีเองนะ5 นาทีเองนะ
ไข่ระเบิด
ผมว่าได้ feel อ่ะ
มันหนีกะเพราไว้หน่อยนึง
มันได้อีก feel ใช่ไหมมันได้อีกหน่อยเฮ้ยอันนี้
อันนี้เหมือนลี
อ๋อหมื่นลี้เราเคยแล้ว
หมื่นลี้เคยแล้วเคยแล้วหมื่นลี้
ที่นี่เหมือนผัดสุกี้แต่ใส่วุ้นเส้นด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นน้ำพริกเผาค่ะพี่
ไม่ใช่
อ๋อเป็นน้ำพริกเผา
คล้ายๆเป็นผัดพริกแต่เป็นใส่วุ้นเส้นเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ผมเซอร์ไพรส์อย่างเดียวไข่ระเบิดครับ
มันคุยได้เป็นอาทิตย์แล้วไข่ระเบิด
ไข่ระเบิดใช่ไหม
เอามาตั้งตกใจเลย
ว้ายอื่นไม่ใช่แบบนี้
ร้านอื่นเขาแบบเขาเรียกสีแบบออกนวลๆข้างในหวานๆเหมือนไข่
ร้านนี้ง่ายมาก
ครับ
จะทำอะไรยาก
อย่าไปทำอะไรยากพ่อ
จะทำอะไรให้มันยากยุ่งยาก
จริงๆอ่ะดีเลยนะแต่ว่าติดที่คุยไปนิดนึง ติดคุยเหมือนแบบโอ ขี้โอขี้เวอร์อ่ะจริงๆก็ดีเลยนะมาตั้งไว้สวยงาม
โอ้ยเฟี้ยวเลย
แต่เหมือนราคาโอเยอะไง
ต้องแบบกระตุ้นขึ้นมาใช่ไหม
กระตุ้นเนอะกระตุ้นเขาใส่กระตุ้นขึ้นมาโอ้
อันนี้ใส่น้ำปลาพริกน่าจะดี
เราก็เล่นกันตรงเนี้ยนะให้ feel คล้ายหลังมหาลัยเล่นตรงเนี้ยว่าใส่ตรงเนี้ย ของมันน่ากินอยู่ตรงไหนก็น่ากินก็เรื่องที่
เมื่อก่อนพ่อไปรถเข็นนะ
เอาเหรอ
ตามสั่งรถเข็น
อ๋อ คือเข้าสูตรเลยอ่ะตามสั่งรถเข็นหลังมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย
โคตรคิดถึงแกงกะหรี่
บิดไปจนมีร้านอ่ะ
ผมขอตรงนี้หน่อยครับ โอ้โหแม่งโดนแน่นอน ดอกนี้โดนแน่
เบสฮะ
ก็ลอง
ปลาพริกอร่อยครับ
ปลาพริกอร่อย
หมูกรอบแข็งไปนิดนึง ไอ้นี่มันชอบเว้ย มันชอบให้ล้อเขาชอบให้ล้อร้านเขา
แต่ร้านพ่อเขานี่
ใครเขาก็รู้ว่าคอนเทนต์
เรื่องจริง
จริงเหรอ
น่าจะ work อยู่
work เลยเจอพริกเข้าไป ถูกป่ะมันหอม คุณเข้มครับคุณเข้มครับอีกจานนึงไปไหนฮะ
อ้าวไปไหนอ่ะ
ตามมาหรือเปล่า
แป๊บนึงไม่ใช่ไปไหนคุณไม่ได้โจทย์
แล้วมึงก็ลืมอีกแล้ว
ลืมอีก
สั่งอะไรบ้างวะลืม
อะไรแบงจานนะ
คุณแล้วแต่คุณจะทำให้ผมดีกว่าอันนี้คือเดี๋ยวอีกเมนูหนึ่งทำอะไรดีว่า
นี่แหละกำลังจะทำ
แต่มัน
คล้ายๆก็อะไรนะไอหมูชิ้นน้ำจิ้มสุกี้
แต่นี่เป็นหมูกรอบถูกป่ะ
เปลี่ยนจากน้ำจิ้มสุกี้เป็นซอสหวานไง เปลี่ยนน้ำจิ้มเฉย
เห็นไหมเล่นง่าย
คล้ายๆไข่ระเบิด
คล้ายๆไข่ระเบิด
ไม่หนี
ใส่แบงกะเพราปุ๊บเป็นกะเพราหมูสับละ มีแค่นั้น
คือจริงๆคุณพ่อทำอร่อยนะ โอ้แต่คนลูกโอ้มากโอ้ไปมากโอ้มากเป็นไงล่ะ
พ่อยืนเก่งเลยผัด
แต่เพิ่มความกดดันให้คุณพ่อ
อร่อยเลยเนี่ย
อร่อย
อร่อย
อย่างหนึ่งมาใส่อีกอย่างหนึ่ง
นี้ไปแล้วอันนี้ไปแล้ว
นี่คือ พริกอย่างเดียวครับพริกอย่างเดียว แล้วฝีมือคุณพ่อแบบนิ่งนะนิ่งนะ
ไฟลุกทุกถาดอ่ะ
เป็นไง
เฮ้ยผมกำลังรู้สึกว่าถ้าอันนี้แม่งบีบมะนาวไม่น่าจะดี
อ่าสุกี้นะ
ไหน
เนี่ยหมูชิ้นสุกี้อ่ะ
ไหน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 ปืนลูกปืนน้องได้ยินยัง
เฮ้ยมีติดว่ะ
น่าจะดี
เออดีแน่เนี้ย อืม
มาโหด
แนะนำขอมะนาวนิดนึง
ยังค่ะ
อืม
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 แล้วต้องเป็นมะนาวแบบใกล้ๆเน่าด้วยนะ
อืม
ที่เขาหยิบมาให้เรากินน่ะ
ยืนขำเลยสงสัยมีแต่รายการดีๆมาถ่ายแน่เลย
ใช่โอ้ยไปออกฟู้ดเดย์เท่เลยแบบ
เหรอ
เล่านู่นเล่านี่ครับทุกคำ
เอาเหรอ
เออ
โอ้มาออกของกูดาเอาดาว
นะ
ฟู้ดเดย์เขารายการดัง
อืม
ออกรายการต่างประเทศ
คนไม่ได้น้อยนะในห้อง
คือตรงนี้ที่เมื่อกี้ที่เราเห็นว่างเหรอเพราะว่าอากาศมันอบ
อืม
คนอยู่ในเพียบเลย
คนนั่งอยู่ข้างใน
เพราะเป็นนักศึกษาหมด
ใช่
ครับมาทุกรอบสะใจทุกรอบไม่มีแบบ
ชิ้นใหญ่อ่ะ
มันให้อารมณ์เหมือนเราได้กลับมาเรียน
คือหมูกรอบมันต้องแบบหนัง มันต้องได้เคี้ยวอ่ะ นิดนึงอ่ะ บางที่มันแบบบางๆมันก็ไม่สะใจอ่ะ
น่าดีอ่ะ
ไข่ดาวไม่สุกจบ จบครับไข่ดาวไม่สุก
บีบหมด
แสดงว่ามะนาวเนี่ยอยู่ทุกที่เลยเนี่ย ได้หมด
ลองหวานดู
ลองหวานลองหวานหน่อย
เมนูนี้นะตอนคุณเรียนนะไม่ว่าจะม.1 ม.2 ม.3ถึงมหาลัยเนี่ยไอ้ที่ยังไงคุณก็ต้องกินเมนูนี้
ใช่
เมนูนี้ต้องผ่านปากมาทุกคน
อะไรหมูหวาน
ใช่ครับ
เด็กๆไม่ต้องโตกินตัวนี้
ใช่ครับคุณพ่อเป๊ะเลยอันนี้คุณพ่อเข้าใจ DNA ของร้านหลังมหาลัยเลยต้องอันนี้เลย
เพราะต้องผมถามว่ามันคือร้านข้าวหลังมหาลัยพ่อบอกนั่นแหละคอนเซ็ปต์
อันนี้แหละถูกต้อง
แล้วไม่ใช่ character แค่ร้านข้าวนะมันเป็น character ของคนผัดของ ทั้งหมดที่นี่
ที่แบบว่าคุณพ่อจะแบบใจดีแล้วร้านเมื่อกี้เติมข้าวได้ให้หมด ร้านแบบเฮ้ยกลับเหลือ
มึงอิ่มปะเนี่ยไม่อิ่ม
เอาข้าวมาเติมเห็นไหมเนี่ยให้หมดเติมข้าวได้เพราะกับมันเยอะไง
อืม
แล้วเด็กๆอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะกินข้าวเยอะ
อืม
กับมันจะเหลือ
คนไทยชอบกินแป้ง
ใช่ แล้วก็เราจะเหยาะ พริกน้ำปลาลงไปหน่อยนึงแต่มันต้องอันเนี้ยใช่ครับพ่อน้องพ่อเนาะ เนี่ย
ทานทุกวัน
มหาลัยชอบจริงนะไอ้เมนูเนี้ยไม่รู้เป็นอะไร
กินได้ทุกวัน
ใช่
กินง่าย
แบบไม่ต้องคิดว่ามันจะเผ็ดหรือไม่เผ็ดอะเผ็ดเดี๋ยวกูใส่พริกเอา
feel เราชอบกินกะเพราอะไรนะมันก็แบบถ้าไม่รู้จะกินอะไรแม่งกินเหมือนเดิม
พอหยอดปลาไปให้หมด คุณลองกินอ่ะจะบอกว่า นี่คือ DNA ของ มหาลัย เป๊ะ ข้าวหลังมอ
มัน ไม่ต้องบอกว่าอร่อยหรือเปล่าเพราะแม่งได้อีก feel หนึ่ง
ร้านนี้นะมันเลยคำว่าอร่อยไปแล้ว
อืม
มันคือบรรยากาศที่แบบถ้าคุณนึกถึงตอนเรียนอยู่ถึงตอนที่แบบคุณไปกินข้าวกับเพื่อนคุณ
อ่า เออ
เลิกเรียนเตะบอลเสร็จเหนื่อยๆแล้วมากินข้าวที่เยอะๆ
แล้วอย่างนี้จานเท่าไหร่ไม่รู้
ใช่ป่ะเลย60ป่ะ60
60อ๋อ
60 เอง
60 มีไข่60
ถ้ามีไข่ก็อีก10 บาท
อ๋อบวกอีก10
บวก10 บาทเองนิดเดียว แล้วถ้าคุณพ่อไม่อยู่เขาบอก15นะเก็บไว้5 เก็บไว้5นะเก็บ
อ๋อเก็บไปห้า
วันนั้นเอาผมไปที่
ไว้5นะ โอ
โอ้ยปัด้เศษเหรอ
โอ้ยโอ้ยปัดเศษเฉยปัดเศษเฉยเอาไว้แอคเอาไว้แอคแอคสาว
เคยมีปกติที่เนี่ยให้ตักข้าวได้อะไรได้ตักรอพ่ออะสั่งกะหรี่พ่อไปตักข้าวรอปุ๊บไอ้นี่เดินมาปั้มทิ้งหมดเก็บใส่หม้อที่เดิม
เฮ้ย เฮ้ย
ที่ห่วงข้าวแต่พอบอกกินน้อยแม่งตักให้เต็มเลย
นี่หมดนะครับ
ไม่เล่นเหรอ
ไม่เล่นนะครับหมดนะนี่กำลังจะหมดอีกชามนะครับ เหมือนที่ผมสรุปเมื่อกี้เลย
อืม
ใครคิดถึงตอนคุณเรียนไม่ว่าจะเป็นม.ปลายหรือมหาลัยหรืออะไรเนี่ยร้านนี้ให้คุณสุดๆนึกถึงตอนไปกินข้าวกับเพื่อน
ครับ อืม
นึกถึงตอนที่แบบเราเลิกเรียนแล้วแม่งมีเงินเหลือแค่100 บาทอะแต่ว่า100
อ่า
บาทของคุณตอนนั้นคุณไม่เครียดนะ
ไม่
เหลือแค่100 บาทด้วยเหี้ยแต่ว่ากูสามารถกินข้าวและเดินกลับบ้านได้
ชิลเลยได้ขนมอีกเผลอๆได้ขนมอีก
ชิล ใช่ ได้ขนมได้อะไรอีก100 บาทคือ feel นั้นเลยเตะบอลเสร็จเหงื่อออกมาใส่ข้าวที่นี่แล้วเติมข้าวได้ที่นี่ให้อารมณ์นั้นแบบเต็มที่ทั้งหมดคุณจะได้สิ่งนั้นไปจากตรอกหมูกรอบป้าติ๋ว
อืม ครับ อืม
เพราะว่าครั้งนั้นน่ะที่เรามากับพี่ยูอ่ะเราคุยกับพี่ยูแล้วเราไม่ได้สัมผัส
ใช่เราไม่สังเกตร้านโดยตรง
เราไม่ได้สังเกตจริงๆเว้ยแล้วพอแบบว่าเหมือนแบบว่าเรารู้สึกว่าต้องกลับมาอีกรอบหนึ่งอ่ะเนี่ยเราอยากจะมายืนกินอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงเขามีห้องแอร์นะ
ห้องแอร์ไม่ร้อนข้างในนั่งสบาย
เขามีห้องแอร์โต๊ะมีเก้าอี้นะแต่ว่าเราให้ลูกค้าเขานั่งไง
แต่ อ่า
เราก็ยืนใส่กันอย่างเงี้ย
แต่ผมกลับชอบบรรยากาศหลังร้านถ้าเด็กซ่าๆหน่อยจะชอบอย่างเงี้ยนั่งข้างนอก
เนาะ เด็กซ่าๆแล้วนั่งแบบนี้
เพราะอะไรป่ะเราได้ดูหญิง
ใช่
ดูหญิงเดินผ่านอะไรเงี้ยได้มองหน่อย
ใช่ มองได้อะไร
ใช่
คุณเอาคุณพกมา100อะสบาย
ครับ
ไม่ถึงก็60 บาทนี่
แต่มีอันเนี้ยเพราะมันสามอย่างไงกับข้าวสามอย่าง150
4 อย่างรวมไข่ดาว
อ่า
จริงๆคุณจะโปะรอบก็ได้นะ
ใช่สั่งกี่อย่างก็ได้มีสี่แบบอะ custom ได้เลย
คัสตอมได้เลยอ่ะ
เพราะว่าพอบอกผมเจอเพี้ยนมาหมดแล้ว ทุกรูปแบบผมเพี้ยนผมรับได้หมดเปิดแต่เช้าๆอ่ะ
พ่อเปิดกี่โมงครับ
นะเปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่ม
10 ถึง 2 ทุ่ม
เปิด 10 โมง 2 ทุ่มแต่วันนี้ลูกชายบอกว่าจะล่ากไปยันเที่ยงคืน
เพราะว่าหมูกรอบเหลือเยอะ
ถ้าหมูกรอบหมดก็น่าจะได้เก็บเร็ว
ปิ
อ่า
ดเลย แต่ดูทรง
แต่เดือนนี้หมดยากหน่อย
แล้ว ไม่แต่ดูทรงแล้ววันนี้ออเดอร์เข้าไม่ได้ปิดง่ายแน่
ครับ
นะครับผมคุณเข้มนี่รุ่นต่อไปอย่างแท้จริงหรือว่ายังไงคุณก็ทำต่อหรือว่าคุณจะขายตึกทิ้งแล้วก็ไปอยู่ที่อื่น
ตอนแรกจะเซ้งตึกอะ
เอาเซ้งต่อเลย
ไม่มีใครเอา
ใครจะเอาล่ะ
ก็เขียนเซ้งกิจการแถมพ่อให้ด้วย
แต่คุณทานด้วย
เซ้งกิจการพร้อมหมูกรอบเต็มๆชั้น2เลยคิดดูเดินขึ้นไปจะโอ้โหแม่งเต็มด้วยหมูกรอบ
พี่ไว้ฟีดไว้แล้วก็เอาลงมาทอดทีละชุด
แถมหมูกรอบพร้อมค้าขาย ลองทอดดีนะชุดรักว่ารักน้ องมันเนี่ย
รัก
แล้วถามมันไหมว่าทำไมถึงมาอยู่พวกผม
มันไม่มีที่ไปเหรอ ไม่มีที่ไปว่ะถามมันแล้วนะว่าไปไหน
ไม่มันมีตอนนี้แบบมึงออกแล้วเหรอไปอยู่ไหนเนี่ยบางกอกเซียก้าไม่เนี่ยคุณรู้ชื่อนี้ชื่อแรกเลย
ทำไมถึงนึกว่าเป็นอันนั้น
ก็สนิทสุดแล้วที่อื่นมันก็ไม่มีใครรู้จักมันแล้ว ใช่ป่ะสนิทสุดแล้วก็ไปที่ที่ชอบอ่ะ ไปกองวิกัน3 คนเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยใช้
ใช้คำว่ากอง
ใช้ประโยชน์ที่กูต้องคิดเลยว่ากูเป็นตัวอะไร อ่ะที่พูดมาครับผมให้คุณอยู่ใน list ร้านแห่งความทรงจำที่ดีที่สุด
จำด้วยได้ไหม
แน่ๆมีดึง
แล้วมือมันเยอะ
โอ้โห
สับหมูไง ทำงานไง
อ่ะยังไงก็เดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับเมื่อกี้ มาคุณพ่อบอกเมื่อไหร่จะมาอีกล่ะมานั้นก็เลยวันนี้มาเยี่ยมเยียน
ถ้ามองกลับกันมันไม่ต้องมาแล้วนะ เชิญครับเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญนะ
ครับผมเรียนเชิญครับ
ปิด2 ทุ่มนะครับไปคุณเข้มทำงานต่อเลย เดี๋ยวผม จะได้ไป
ของผมเท่าไหร่ครับ3 จาน
3 จาน
เฮงๆรวยๆครับผมขอบคุณครับ
คิดเงินหน่อย
คิดเงินหน่อยฮะ
บุฟเฟ่ต์แบบบุฟเฟ่ต์คนละ50 บาท
อันนี้ 150อันนี้60 60ถือกันเดี๋ยวโอนหน่อย105 6 105กับ120 270
ผมขอน้ำขวดหนึ่ง
ใจร้ายมากเลยกินน้ำคนเดียวไอ้เหี้ย น้ำ3 ขวด300
น้ำมันจ่ายไม่เถอะ